สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องผู้นิยมสะสมพระเครื่องพระแท้สากลนิยมทุกท่านนะครับ ผมวันนี้ได้หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ แต่ออกวัดท้ายน้ำนะครับ เป็นพิมพ์นิยมนะครับ รุ่นช้างคู่นะครับ ออกวัดท้ายน้ำในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก นะครับ มีราคาเล่นหาแล้วก็เล่นหากัน เป็นสากลนิยมนะครับ ผมมีแยกแยะด้วยกันหลายๆบล็อกนะครับ มีทั้งบล็อกธรรมดานะครับ ที่เล่นหากันอยู่ในเรทณเวลานี้นะครับ ก็จะอยู่ประมาณ สองพัน ไปปลาย สามพัน ต้นๆนะครับผม แล้วก็จะแยกไปเป็นบล็อก หล่อในพิธีนะครับผมก็จะเล่นกันประมาณ สี่พัน ต้นๆ ถึง สี่พัน ไปปลายนะครับ แล้วก็บล็อกนิยม ที่เป็นบล็อกหน้าแตกนะครับผม อ่าเป็นบล็อกหน้าแตก จมูกแตก ดั้งแตกอะไรเนี่ยนะครับ ก็ ก็จะอยู่ในเรท สี่พัน ไปปลายถึง ห้าพัน ต้นๆนะครับ ราคาเล่นหากันในทุกวันนี้นะครับผม สมัยก่อนนะครับ ย้อนกลับไปสักสองปี ปีที่แล้วอะไรเงี้ยนะครับ หน้าแตกก็จะ แปดเก้าพันถึงหมื่นนะครับ หล่อในพิธีก็ ห้าหกพัน นะครับ บล็อกธรรมดาก็ สี่ห้าพัน เวลานี้ก็ ราคาก็จะ drop ลงมานะครับ drop ลงมานิดนึงนะครับผมก็ซื้อขายก็ตาม ตามสภาวะเศรษฐกิจในทุกวันนี้นะครับผมส่วนวิธีการแยกนะครับ วิธีการแยกบล็อกนะครับ วิธีการดูนะครับนี่ส่วนเก๊แท้นะครับ ผมทำ ผมทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้ หลายๆคลิปแล้วนะฮะสำหรับรุ่นช้างคู่ผมได้ทำคลิปไว้แล้วนะครับ วันนี้มาดูวิธีแยกนะครับ วิธีแยกบล็อกดีกว่านะครับ นี่มีผลกับราคานะครับ ผมมีผลกับราคานะครับ อันนี้นะครับเป็นหล่อในพิธีนะครับ เห็นไหมฮะหล่อในพิธีนะครับ ก้นเขาจะมีช่อชนวนเห็นไหมครับ ก้นเขาจะมีช่อชนวนทั้งซ้ายและขวาเห็นไหมฮะเห็นช่อไหมครับ ช่อชนวนนะครับ นี่อันนี้เป็นหล่อในพิธี จะมีช่อชนวนใหญ่ๆนะครับ นี่จะมีช่อชนวนใหญ่ๆรวมถึงเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินก็จะเป็นหล่อในพิธีนะครับ เห็นไหมฮะเขาจะมีช่อชนวนใหญ่ๆนะครับ ก่อนแต่งตะไบนะครับ อ่าถ้าเป็นบล็อกธรรมดานะครับ นี่บล็อกธรรมดาเขาก็จะมี ก้นเขาก็จะเรียบๆนะครับ นี่ก้นเขาก็จะเรียบๆไปไม่ได้มี ไม่ได้มีช่อนะครับ นี่ไม่ได้มีช่อแบบนี้เห็นไหมฮะ อันนี้ถ้าเป็นบล็อกธรรมดาหน้าไม่ได้แตกหรือว่าไม่ใช่เป็นดั้งแตกนะครับ เห็นไหมก้นเขาก็จะเรียบๆแบบทางด้านขวาเนี่ยเขาจะเล่นกันเป็นหล่อในพิธีนะครับ นี่ก็จะได้ราคาขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ อีกเป็นพันเลยครับผมนี่ถ้าเราแยกแยะ บล็อกได้นะครับนี่ก็จะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นมานะครับนี่บางคนขายเหมาขายรวมไปนะครับไม่ได้แยกนะครับนี่อ่ะ ส่วนอีกอันนึงนะครับอีกอีกอันนึงนะครับอีกบล็อกหนึ่งนะครับนี่ก็จะเป็นบล็อก หน้าแตกนะครับหรือว่าดั้งแตกนั่นเองนะครับนี่คู่นี้จะเป็น นี่คู่นี้จะเป็นบล็อก หน้าแตกดั้งแตกนะครับเห็นไหมฮะเดี๋ยวผมซูมให้ดูใกล้ๆนะครับนี่ผิวแบบนี้ก็เล่นหากัน สี่พัน ไปปลายๆ ห้าพัน ต้นๆนะครับนี่ แต่ก้นเขาจะไม่ได้มีช่อชนวนไม่ได้เป็นหล่อในพิธีนะครับนี่ เห็นไหมฮะก้นเขาก็จะเรียบๆแทงตะไบเรียบๆนะครับนี่แบบนี้ลุงๆสวยๆแบบนี้นะครับ นี่ อ่าเดี๋ยวดูทีละองค์นะครับนี่ดู บล็อกแตกนะครับเราดูบล็อกแตกนะครับนี่ก็จะเหมือนกับบล็อกธรรมดาเลยนะครับเพียงแต่ว่าน่าจะแตก นะครับนี่สังเกตที่ใบหน้านะครับแตกไล่ลงมาเลยนะครับบางองค์แตกมากบางองค์แตกน้อยบางองค์แตกขึ้นมาเป็นชิ้นๆเลยก็มีนะครับแบบสูงเด่นขึ้นมาเลยเป็นชิ้นเลยนะครับแบบนั้นก็จะ อชอบนะครับมีความ นิยมนะครับนี่ เห็นไหมฮะเห็นรอยแตกไหมครับนี่ดั้งแตกหน้าแตกนะครับนี่แตกลงมา แบบนี้นะครับถือว่าเป็นบล็อกที่นิยมสุดใน รุ่นเลยนะครับนิยมสุดในรุ่นของรุ่นช้างคู่นะครับนี่ บางองค์แตกเล็กๆแตกบางๆก็ก็ขายเป็นแตกได้นะครับ นี่ อ่าดูอีกองค์นะครับ นี่องค์นี้ผิวสวยนะครับนี่องค์นี้แตกเป็น แตกเป็นชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลยเห็นไหมครับนี่แบบนี้ นี่แบบนี้ถือว่าเป็นพระที่ อ่าเป็นพิมพ์ที่นิยมที่สุดของช้างคู่นะครับนี่เป็นพิมพ์ที่นิยมที่สุดของช้างคู่แล้วนะครับเป็นบล็อกแตกนิยมนะครับนี่แบบนี้ ด้านข้างนะครับนี่ส่วนเนี้ยอย่างที่บอกครับตำหนิจุดตายต่างๆผมทำไว้ในคลิปก่อนๆหน้านี้แหละฮะนี่ที่แก้มนะครับกลมๆที่แก้มนะครับนี่หน้าแข้งลึกๆเห็นไหมฮะเห็นหน้าแข้งลึกๆไหมครับนี่หน้าแข้งลึกๆนี่อันนี้แต่อันเนี้ยก็เป็นวิธีดูนะครับไม่ว่าจะเป็นบล็อกธรรมดา บล็อกหน้าแตกบล็อกหล่อในพิธีนะครับก็ดูเหมือนกันหมดนะครับนี่ดูเหมือนกันหมดนะครับนี่หน้าแตก เห็นไหมฮะอ่า ส่วนหล่อในพิธีนะครับนี่ หล่อในพิธีก็จะมีช่อเห็นไหมฮะ มีช่อชนวนนะครับนี่ที่ใหญ่เป็นช่อที่ใหญ่นะครับ นี่เกิดจากการเราไปหล่อในพิธีนะครับเขาก็จะทำช่อให้ใหญ่นิดนึงนะครับเพื่อความสมบูรณ์ของพระเวลาเทหล่อนะครับนี่ส่วนหล่อโรงงานนะครับก็จะมีช่อบางๆเล็กๆนะครับแล้วก็ใช้ในการเหวี่ยงเพราะฉะนั้นเขาจะไม่ได้ไม่ได้ใส่ช่อที่ใหญ่แบบในพิธีนะครับนี่เหมือนกันครับนะถ้าเป็นเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินส่วนใหญ่จะมีช่อแบบนี้ทุกองค์นะครับจะเป็นช่อแบบนี้ทุกองค์นะครับ เนื้อเงินจะมีช่อแบบนี้ทุกองค์เลยนะครับผม แล้วผิวเดิมๆนะครับจะมีลุงๆ จะมีลุงๆแบบนี้นะครับนี่ทำไม่ได้นะครับของ เก๋เลียนแบบทำผิวนะครับนี่ลุงๆในผิวแบบนี้ ทำไม่ได้นะครับทำไม่ได้นะครับนี่ เห็น เห็นรอยบุ๋มที่แก้มนี่ไหมฮะ เก๊ก็มีนะครับแต่ว่ามันจะไม่คมนะครับนี่รอยบุ๋มแบบนี้จะมีสองจุด เห็นไหมฮะ นี่เนื้อเงินตอนนี้ก็ เล่นหากันอยู่ สองหมื่น สองหมื่นห้า สองหมื่น ปลายๆนะครับสวยๆแบบนี้ก็ได้ สามหมื่น ต้นๆนะครับนี่ราคาเคยไป สามหมื่นห้า สามหมื่นเจ็ด สามหมื่นแปด นะครับตอนนี้ก็ราคาลงมานิดนึงนะครับผมนี่แต่ก็ยังเป็น พระที่เล่นหาได้ง่ายนะครับซื้อขายง่ายนะครับนี่ ชมความคมนะครับนี่ ดูหน้าดูหลังนะครับเป็นพระที่ยังเล่นง่ายอยู่นะครับนี่ดู จีวรที่พันออกมาข้างหลังแบบนี้นะครับนี่คมคมคมนะครับคมคมนะครับ นี่ เป็นพระที่ซื้อขายได้ง่ายนะครับนี่ซื้อได้ <coughs> ซื้อขายกันได้บ่อยๆนะครับเจอในสนามเจอตามบ้านนะครับเป็นพระ ค่าค่าน้ำมันค่าเดินทางนะครับแบบนี้นะครับยังยังพอได้ซื้อขายสะสมนี่ เป็นพิมพ์ที่ถอดมาจากพิมพ์นิยมวัดบางคลานเลยนะครับ แบบนี้นะครับใครมีแบบนี้นะครับใครมีแบบนี้นะครับอยากได้นะครับอยากได้เนื้อเงินนะครับนี่ หรือเนื้อทองเหลืองนะครับรับเช่าหมดนะครับผม ส่งมาที่ line แอดนะครับ แอท วี อาร์ เอ หกหกแปดแปด นะครับส่งมาที่ line แอดได้เลยนะครับมีตัวแอดนำหน้านะครับ แอท วี อาร์ เอ หกหกแปดแปด นะครับผมนี่แบบนี้รับเช่าพระถึงบ้านนะครับผมใครมีแบบนี้ส่งมาที่ line แอดได้เลยนะครับผมเดี๋ยวโอกาสหน้านะครับ ได้พระเครื่องนะครับยอดนิยมของหลวงพ่อเงินมานะครับเดี๋ยวเอามารีวิวนะครับพร้อมชี้ตำหนิจุดตายให้นะครับผมไว้พบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ